สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara LoveRise นะคะ อันนี้จะเป็นคลิปการอ่านดวงความรักประจำเดือนตุลาคมนะคะสำหรับชาวลัคนามังกรหรือราศีมังกรค่ะ ช่องของนารายึดวันที่ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 21 ธันวาคม ถึงวันที่ 18 มกราคมค่ะ ผู้ที่มีดาวจันทร์ดาวศุกร์สถิตอยู่ในราศีมังกรก็สามารถรับชมรับฟังเป็น guideline ได้นะคะ ต้องบอกว่าการอ่านดวงเป็นการอ่านแบบ general reading เป็นการอ่านแบบภาพรวมทั่วไป ไม่ได้เหมาะเจาะจงคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นอย่ามองว่าเป็นดวงส่วนตัวจนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวกับนารานะคะสำหรับท่านที่นะคะไม่ทราบลัคนาเดี๋ยวนาราจะแปะลิงก์วิธีการหาลัคนาไว้ให้ใต้คลิปนะ ซึ่งในการหาลัคนาเพื่อนๆจะต้องทราบเวลาเกิดตามใบเกิดที่แน่ชัดนะคะ หากไม่ทราบก็ให้ยึดตามวันที่ที่นาราได้แจ้งไปก็ได้ค่ะสำหรับคนที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆเพื่อเป็นกำลังใจให้นาราได้ทำคลิปแบบนี้ต่อไปด้วยนะคะแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปที่นาราอัปเดตในเรื่องของโหราศาสตร์ตะวันตกผสมผสานกับการอ่านไพ่ทาโร่แบบนี้ให้เป็นประจำในทุกๆเดือนด้วยเลยนะคะ เดี๋ยวนาราจะอ่านในเรื่องของโหราศาสตร์ดวงดาวก่อนครึ่งคลิปแรกแล้วเดี๋ยวจะเปิดไพ่ทาโร่ประกอบให้อีกครึ่งคลิปหลังนะคะ ในการอ่านดวงนะคะนาราจะอ่านทั้งหมด 3 สถานะด้วยกันเนาะนั่นก็คือคนโสดหมายถึงคนโสดสนิทนะคะ คนมีคนคุยไม่มีสถานะก็ถือว่าโสดนะคะ คนมีคู่ที่มีประเด็นก็จะเป็นคนที่มีสถานะชัดเจนแล้วเป็นแฟนกันแล้วแต่งงานกันแล้วอยู่กินฉันสามีภรรยานะคะ แต่มีประเด็นปัญหาไม่เข้าใจกันเนาะแล้วก็จะเป็นคู่ที่ไม่มีประเด็นนะคะ ก็จะเป็นคู่ที่มีสถานะชัดเจนแล้วเป็นแฟนกันแล้วแต่งงานกันแล้วอยู่กินฉันสามีภรรยานะคะ ไม่ได้มีประเด็นปัญหาอะไร แต่อยากจะมาดูดวงเพื่อเป็นไกด์ไลน์ ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะโอเค เรามาเริ่มกันที่โหราศาสตร์ดวงดาวสถานะคนโสดกันก่อนเลยนะคะ ในเดือนนี้ดาวอาทิตย์นะคะ จะสถิตอยู่ในราศีตุลนะคะ ซึ่งสถิตมาแล้วตั้งแต่วันที่ 22 นะคะ กันยายนแล้วก็จะสถิตยาวไปจนถึงวันที่ 23 ตุลาคมเลยนะคะ ต้องบอกว่าดาวอาทิตย์อยู่เดือนที่ 10เนี่ยของคุณจริงๆแล้วเป็นเดือนของการโดดเด่นในเรื่องของการงานนะคะ เป็นหลักๆเลย หรือถ้าเป็นคนโสดถ้าจะพบรักเนี่ยจะพบจากการทำงาน นะคะ เป็นหลักเลยคือพบจากการทำงานแน่นอนนะคะ พบจากการที่ ผ่านโซเชียลมีเดียก็ได้นะคะ หรือการที่ต้องไปติดต่องานก็มีโอกาสที่จะเจอได้เหมือนกันนะคะสำหรับคนโสด เพราะว่าในช่วงเดือนตุลาคมเนี่ยดาวอาทิตย์ดาวศุกร์ดาวพุธมันจะไป stellium อยู่ในเรือนที่ 10 ของคุณเนี่ยต้องบอกว่าเอาจริงๆแล้วอ่ะนะคะเป็นเดือนของการโฟกัสเรื่องความสำเร็จในเรื่องของการงานเป็นหลักมากกว่า แต่ถามว่าถ้าศุกร์มาอยู่ตรงนี้ด้วยอ่ะความรักมันจะเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องการงานไหมก็มีโอกาสเป็นไปได้สูงนะคะว่าจะพบรักจากการทำงานเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็นะคะดาวอังคารสถิตอยู่ในเรือนที่5นะคะเรือนการงานหมายความว่าหลายๆคนอาจจะยุ่งมากๆจนไม่มีเวลาออกไปเดทก็ได้หรือเป็นจังหวะเวลาที่มาโฟกัสที่ตัวเองเป็นหลักก็ได้นะคะสำหรับหลายๆท่านสำหรับคนโสด ทีนี้คนที่มีคนคุยไม่มีสถานะนารามองว่าประมาณวันที่10 ตุลาคมนะคะที่ดาวพุธจริงๆดาวพุธมันเดินหน้าในวันที่2 ตุลาและดาวพุธเมื่อเดินหน้าแล้วจะย้ายเข้าสู่ราศี ตุลในวันที่10เนี่ย หลายคนต้องบอกว่าจากที่คุยกันมานานๆแล้วอ่ะคุยกันมาแบบว่าไม่มีสถานะเดือนนี้มีโอกาสที่จะพัฒนาความรักความสัมพันธ์แล้วก็เปลี่ยนสถานะไปถึงขั้นเป็นแฟนได้คือชัดเจนกันได้เลยนะคะเท่าที่เห็นจากโหราศาสตร์ดวงดาวเนาะ ในเดือนนี้ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับคนโสด ทีนี้มาที่คนที่มีคู่ที่มีประเด็นคือต้องบอกว่าความมีประเด็นเนี่ยมันมีประเด็นมาจากที่ อาจจะมาจากปัญหาของครอบครัวนะคะหรือปัญหาเก่าๆที่เราเคยแบบว่า เคยมีปัญหากันมานานแล้วนะคะเคยเคลียร์กันแล้วเคยคุยกันแล้วเคยตกลงกันแล้ว แต่สุดท้ายก็ยังเหมือนเดิมปัญหาเคลียร์ไม่ได้แล้วก็กลับมาทะเลาะกันใหม่ ไม่เข้าใจกันใหม่หรือเกิดการสื่อสารกันคนละแบบสื่อสารแบบต่างคนต่างเข้าใจคนละแบบหรือเข้าใจผิดกัน นะคะอะไรประมาณนี้ในเดือนนี้คือมันจะมีประเด็นมาจากเรื่องนี้แหละทีนี้เนี่ยแล้วถ้าถามว่ามันจะดีขึ้นได้ไหมมันจะผ่อนคลายได้ไหมในเรื่องของปัญหาที่เกิดขึ้นได้อยู่แล้วค่ะเพราะว่าตรงนี้ดาวอาทิตย์ดาวศุกร์มากุมกันในเรือนที่10ในเรื่องของความซีเรียสไม่ว่าซีเรียสเรื่องอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันเป็นเรื่องของการประนีประนอมการตกลงกันได้ประกอบกับดาวพุธเนี่ยมันจะเดินหน้านะคะในวันที่2ตุลาคมแล้วมันจะย้ายเข้าสู่เรือนที่10หมายความว่าปัญหาอะไรที่ก่อนหน้านี้อาจจะไม่ได้ใส่ใจไม่ได้จริงจังที่จะแก้ไขหรือว่าปัญหาที่มีกันมานานแล้วแล้วมันแก้ไม่ได้เนี่ยมีโอกาสที่จะ take things serious เอาจับ ปัญหานั้นค่ะมานั่งจับเข่าคุยกันใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะแล้วก็ตกลงหาจุด balance หาจุดกึ่งกลางของปัญหาเนี่ยน่าจะได้เลยแหละเพราะว่าต้องบอกว่าดาว3ดวงมันอยู่ในราศีตุลตุลมันหมายถึงการ balance เนาะความยุติธรรมนะคะหมายความว่ามันจะมีการตกลงแล้วก็ประนีประนอมเคลียร์กันได้ถึงปัญหาที่เกิดขึ้นที่ผ่านมานะคะใครที่มีประเด็นปัญหากันอยู่ก็ให้ใจเย็นๆไว้นะคะเคลียร์ได้นะคะผ่านไปได้แน่นอนนะคะ ตอนนี้เนื่องจากดาวพฤหัสมันกำลังจะเดินถอยหลังเข้าสู่ราศีมีนแต่เดือนนี้ดาวพฤหัสมันเล็งดาวอาทิตย์ดาวศุกร์และดาวพุธหมายความว่า โอกาสเนี่ยกว่าจะได้มาไม่ว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะคะมันต้องผ่านกระบวนการที่ต้องใช้ความอดทนก่อนความพยายามค่อนข้างที่จะสูงมากกว่าปกติถึงจะได้มาไม่ว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่โดยเฉพาะในเรื่องของการงานนะคะ ต่อไปนะคะ move on ไปที่คนที่มีคู่ที่ไม่มีประเด็น ในเดือนนี้หลายๆคนเนี่ยมีโอกาสมากๆเลยนะคะ หลายๆคู่เนี่ย น่าจะมีข่าวดีในเรื่องของการมั่นหมาย การแต่งงานนะคะ การจดทะเบียนนะคะ การที่แบบว่า มันเป็นเรื่องของความชัดเจนในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างที่จะเป็นมุมที่ซีเรียส นะคะ หรือการที่ประกาศให้โลกรับรู้ว่าฉันกำลังจะแต่งงานกับคนนี้ ฉันจะมีลูกกับคนนี้ ฉันจะสร้างครอบครัวกับคนนี้อะไรประมาณนี้ค่ะ มันเป็นอะไรที่ จะดูแล้วมันดูไม่ใช่เล่นๆนะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในหลายๆคู่คือมาแบบจริงจังเลยนะคะ หลายๆคนประสบความสำเร็จในเรื่องของการงาน การได้รับข่าวดีนะคะ ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งด้วยนะคะ คนรักอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือตัวเราอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้ด้วยนะคะ ในเดือนตุลาคมสำหรับชาวลัคนามังกรราศีมังกรนะคะ เรียกได้ว่ามีข่าวดีในเรื่องของการงานนะคะ เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ ดาวพุธตอนนี้มันอยู่ในเรือนที่ 9 มันถอยหลังอยู่ หมายความว่าใครที่เดินเรื่องในเรื่องของเอกสารวีซ่าต่างๆนานาเนี่ยมันอาจจะดูล่าช้า ดูติดติดขัดขัดดูหลงหลงลืมลืมดูแบบว่าไม่แน่ใจกับสิ่งที่จะทำแต่ว่าเมื่ออิทธิพลของดาวพุธมันเดินหน้าในเรือนที่9เนี่ยช่วงประมาณวันที่2ตุลาคม แล้วพอมันย้ายเข้าสู่ราศีตุลเมื่อไหร่คุณจะทำ เรียกได้ว่ามันจะไม่ล่องลอยเหมือนเมื่อก่อนอ่ะมันจะดูซีเรียสมากขึ้น หมายความว่าก็มีโอกาสเหมือนกันที่ ก็จะได้วีซ่าใครที่อยากได้วีซ่าทำอะไรก็แล้วแต่ก็คือมีโอกาสที่จะได้ คือมันเป็นเรื่องของการที่ take things serious อะค่ะไม่ได้แบบว่าเล่นๆเรื่อยเปื่อยเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะเพราะว่ามันย้ายเข้าสู่เรือนที่10มันคือจุดสูงสุดของชีวิต คุณเริ่มมองอนาคตมากขึ้นเนี่ยก่อนหน้านี้อาจจะผัดวันประกันพรุ่งอะไรก็แล้วแต่ในเรื่องของการที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศนะคะหรือการศึกษาต่อในระดับสูง เช่นนะคะเราจะต้องไปทำ thesis จบ เราจะต้องไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งแต่เราก็บอกว่าเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนนะคะเนาะ แต่ว่าในเดือนตุลาคมน่าจะไม่ไว้ก่อนแล้วนะคะหลายๆคนน่าจะ energy กลับมาแล้วแหละนะคะในเรื่องของการทำเรื่องพวกนี้ แต่ว่าสิ่งที่ต้องระวังเนี่ยก็ต้องมีอยู่นะคะช่วงที่ดาวคือจะทำก็ต้องรีบทำก่อนที่ดาวอังคารมันจะเดินถอยหลัง เพราะถ้าดาวอังคารมันเดินถอยหลังมันจะไปฉากดาวพุธของเรา มันจะไปฉากดาวอาทิตย์ ดาวศุกร์หมายความว่าสิ่งที่เราอยากจะทำสิ่งที่เราเคยอยากจะทำมันก็จะไม่มีกำลังใจจะทำมันไม่อยากจะทำในสิ่งที่เราอยากจะทำอะนะคะถ้าดาวอังคารเดินถอยหลังคือเรียกได้ว่าหมด passion ไม่มี energy อะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือต้องระวังอิทธิพลเหล่านี้ถ้าจะทำก็ต้องรีบทำเลยนะคะในช่วงประมาณ ตั้งแต่ต้นเดือนตุลาคมยาวไปจนถึงสัปดาห์สุดท้ายของตุลาคมนะคะเนาะ อันนี้ก็เป็นพลังงานภาพรวมนะคะดวงความรักประจำเดือน ตุลาคมนะคะในเรื่องโหราศาสตร์ดวงดาวเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันนะคะว่าไพ่จะออกมาเป็นอย่างไร ไพ่ใบแรก The Tower ทำไมเป็น The Tower ล่ะ เดี๋ยวดูให้นะคะ คือในเดือนนี้มันมีทั้ง New Moon และ Full Moon นะคะ คือมันมี New Moon ในราศีตุล แล้วก็ Full Moon ในราศีเมษนะคะ ซึ่งรู้สึกจะเป็นเรือนที่ 4 อันนี้จะเป็นในเรื่องของคู่ที่มีประเด็นเนาะโดยเฉพาะคู่ที่แบบว่าซีเรียสติงซีเรียสหรืออยู่กินฉันสามีภรรยามาแล้วอะไรเงี้ย น่าจะเป็นคู่ลักษณะแบบนี้มันมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงจุดจบของบางสิ่งบางอย่างเพื่อเปิดประตูบานใหม่นะคะก็ต้องบอกว่าถ้ามันเจออิทธิพล New Moon หรือว่า Full Moon เนี่ย คือ New Moon มันอยู่ในราศีตุลนะคะที่ 2 องศา เพราะนั้นใครที่มีดวงดาวตั้งแต่ 0 ถึง 10 องศาค่ะเนาะให้ประมาณนี้ไม่ว่าจะเป็นดาวศุกร์ดาวจันทร์หรือว่าดาวอาทิตย์อยู่ในราศีตุลนะคะที่ 0 ถึง 10 องศาตรงนั้นเนี่ยก็ต้องไปเช็คดวงดูเนาะว่าคุณมีดาวอะไรที่อยู่ในราศีตุลที่ระยะ 0 ถึง 10 องศาหรือเปล่า จะได้รับอิทธิพลของ New Moon แล้วก็ Full Moon นะคะที่กำลังจะเกิดขึ้นในเดือนตุลาคมนะคะ เพราะนั้น New Moon กับ Full Moon ที่จะเกิดขึ้นเนี่ยต้องบอกว่ามันจะเข้ามาปิดประตูบานเก่าเพื่อเปิดประตูบานใหม่ อะไรที่ใช่ก็จะอยู่กับเรา อะไรที่ไม่ใช่ก็ต้องปล่อยไปนะคะ ต้องบอกแบบนี้นะ คนโสด confusion คนมีคู่ที่มีประเด็น hidden feeling คนมีคู่ไม่มีประเด็นนะคะ unforgettable นะคะ มาที่คนโสดสนิทก่อนเนาะเดี๋ยวไปอ่านของ คือต้องบอกว่ามันมีเหตุอะไรบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นแบบปุบปับฉับพลันกระทันหันของคุณน่าจะไปเกี่ยวข้องในเรื่องของการงานหลายๆคนนะคะคนโสดเนี่ยน่าจะพบรักก็พบแบบปุบปับฉับพลันกระทันหันหรือพบในสถานที่บันเทิงก็ได้นะคะหรืออยู่ดีๆเดินทางแล้วไปเจอก็ได้นะคะเป็นเกณฑ์ว่าจะมีคนมาจากทางไกลนะคะด้วยหลายๆคนอาจจะเดทออนไลน์นะคะ เดทอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่อะที่มันไม่ใช่เดทแบบปกติทั่วไปอะค่ะนะคะก็คือเช่นคุยกันผ่านแชทคุยกันแบบผ่านโซเชียลมีเดียผ่านแอปอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ยังไม่ได้มาเจอนะคะถ้าถามว่าในเดือนนี้มีโอกาสที่มาเจอกันไหมสำหรับคนโสดหรือว่าคนที่มีคนคุยเนี่ยคือก็มีโอกาสเป็นไปได้สูงว่าจะมีเกณฑ์การเดินทางมาเจอกันนะคะแต่จะเป็นในลักษณะแบบว่า วางแผนก่อนนะคะยังไม่ได้มาเจอกันจริงๆแต่เป็นการวางแผนไปก่อนนะคะแต่ในเรื่องของไทม์ไลน์ว่าจะมาเมื่อไหร่เนี่ยน่าจะ เร็วๆนี้นะคะเพราะว่าไพ่มันก็ไม่ได้ขึ้นมาว่า จะได้เจอเลยแต่ว่าก็แค่บอกว่าใกล้เข้ามานะคะเนี่ยไพ่มันขึ้นมาว่า เรือมันจะเข้ามาเทียบท่าแล้วแสดงว่ามีการคิดการวางแผนในเรื่องของการเดินทางมาเจอกันแต่ว่าในเรื่องของมาเจอแน่ๆอย่างเงี้ยค่ะมันยังไม่มาถึงนะคะแต่เพียงใกล้เข้ามาแล้วนะคะในเดือนตุลาคม มันก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงของแต่ละคนด้วยนะอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนแต่ว่ามันมีเรื่องของการเดินทางเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะซึ่งเกี่ยวข้องกับต่างประเทศ เนาะ แล้วก็ คนโสดสนิทนะคะก็มีโอกาสที่ จะพบรักในลักษณะของคนธาตุไฟนะคะเข้ามาเกี่ยวข้องพบรักผ่านที่ทำงานเจ้านายแนะนำมาให้ผู้ใหญ่แนะนำมาให้หรือเป็น energy ของคนธาตุดินได้ด้วยนะคะกันพฤษภมังกรนะคะเข้ามา get involved ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะเข้ามาให้คุณได้รู้สึกสับสนว่าเอ๊ะเขาเข้ามาจีบเขาเข้ามาคุยหรือว่ามาอะไรกันแน่เนี่ยคนที่จะเข้ามาทำให้คุณมีความรู้สึกไม่แน่ใจว่าเฮ้ยเข้ามาแบบ friendly หรือว่าเขามาจีบหรือเขามาอะไรเนี่ยมันทำให้คุณมีความรู้สึกสับสนอยู่นิดนึงเพราะนั้นเดือนนี้ถ้าไพ่แนะนำเนี่ยไพ่อยากจะให้แนะนำไปโฟกัสเรื่องอื่นก่อนดีกว่าเขาจะเข้ามาทำให้คุณรู้สึกยังไงก็แล้วแต่เนี่ยเดี๋ยวปล่อยให้เป็นในเรื่องของจักรวาลปล่อยให้เป็นในเรื่องของโชคชะตามี The Wheel of Fortune ขึ้นมาหมายความว่าสิ่งต่างๆนานาที่คุณกำลังเผชิญอยู่ไม่ว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่หรือ pattern เดิมๆในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ pattern หรือไลฟ์สไตล์เดิมๆของคุณเนี่ยมันกำลังจะเปลี่ยนไปแล้วและเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีอะไรที่ไม่ใช่นะคะสำหรับคนคุยไม่มีสถานะต้องบอกว่าถ้าไม่ใช่มันก็จะมีเหตุให้ต้องเลิกคุยกันไปนะคะแล้วคุณก็จะพบคนใหม่เข้ามานะคะสิ่งที่ต้องระวังในเดือนนี้ไพ่จบคือไพ่ Knight of Swords ระวังในเรื่องของการสื่อสารการใช้คำพูดที่ค่อนข้างที่จะ intense หรือการใช้อีโก้นะคะ เขาเรียกว่าการใช้อีโก้ฟาดฟันกันอะ เนาะก็ต้องระวังในเรื่องนี้ด้วยนะคะสำหรับคนโสด ต่อไปนะคะ คนที่มีคู่ที่มีประเด็น คือต้องบอกว่ามันเป็นในเรื่องของการตัดสินใจอะไรระหว่างคุณและคู่ คือมันมีเรื่องของการตกลงกัน การตัดสินใจของใครฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในเรื่องของความสัมพันธ์เข้ามาเกี่ยวข้อง นะคะ มันเป็นสิ่งที่นะคะอาจจะเป็นทางเลือกหรือมีตัวเลือกให้คุณเข้ามาได้เลือกหรือให้คุณต้องตัดสินใจ แต่บางทีคุณก็ยังตัดสินใจไม่ได้ยังโลเลหรือลังเลอยู่ว่า สิ่งที่เขายื่นข้อเสนอมาให้ หรือสิ่งที่เรากำลังพยายามหาทางออกเนี่ยนะคะ มันจะเป็นไปในทิศทางยังไงเราจะทำยังไง หลายๆคนเจออิทธิพลของดาวเสาร์เดินถอยหลัง แล้วก็ฉากยูเรนัสบางคนจบความสัมพันธ์ไปแบบปุบปับฉับพลันกระทันหัน ซึ่งมันเป็นปัญหาที่มันยืดเยื้อมานานแล้ว เพราะตอนนี้ค่ะในเดือนตุลาคมเนาะดาวพฤหัสมันเริ่มเดินถอยหลังมานะคะ เพื่อที่จะกลับเข้าสู่ราศีมีน แต่ว่าดาวพฤหัสยังอยู่ในเรือนที่ 4 ของคุณนะคะทำมุมเล็งดาวอาทิตย์อยู่เล็งหมายความว่าเผชิญหน้ากัน เราอาจจะมีปัญหากับคนรักโดยเฉพาะคู่ที่นะคะที่ไปเกี่ยวข้องกับข้อกฎหมายคู่ที่ ชัดเจนกันแล้วเนี่ยนะคะเนี่ยจะมีประเด็นปัญหาเรื่องอาจจะมีครอบครัวเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะหรือปัญหาเก่าๆนะคะที่เคยคุยกันไว้แล้วมันเคลียร์ไม่ตกคุยกันไม่ได้เนี่ยมีโอกาสที่จะมีปัญหากันในเรื่องเหล่านี้นะคะวนเวียนกลับมานะคะหลายๆคนตัดสินใจนะคะ ต้องบอกว่าอย่าใช้อารมณ์ก็แล้วกันเนาะเพราะว่าเดือนนี้ดาวเนปจูนกับดาวอังคารฉากกันด้วยหมายความว่าบางทีเนี่ยคุณอาจจะเป็นอะไรที่เข้าใจผิด หลงลืมไปในบางสิ่งบางอย่างหรือใช้ในเรื่องของอารมณ์โมหะโทสะในเรื่องของการตัดสินใจแบบหุนหันพลันแล่นต้องระวังในเรื่องนี้มากๆเลยนะต้องบอกแบบนี้คือระวังมากๆเพราะว่าเห็นไพ่ The Tower ขึ้นมาแล้วก็เห็นในโหราศาสตร์ดวงดาวเนี่ยเป็นไปได้สูงว่าบางทีคุณอาจจะใช้อารมณ์มากกว่าเหตุผลเนาะสำหรับหลายๆท่านนะคะจากที่มันไม่มีอะไรมันก็จะ กลายเป็นเรื่องใหญ่ไปแต่โดยภาพรวมแล้วเนี่ยค่ะมันมี hidden feeling ขึ้นมาหลายๆคนอาจจะเป็นในลักษณะน้อยอกน้อยใจคิดนะคะหรือรู้สึกบางสิ่งบางอย่างแต่ไม่ได้สื่อสารอะไรออกไปให้คู่รักหรือคนรักเราได้รับรู้เพราะฉะนั้นเนี่ยพูดได้สื่อสารได้นะคะเนี่ยคุยกันแบบมีเหตุผลเนี่ยอย่าง Queen of Wands สุดท้ายแล้วเนี่ยความรักความสัมพันธ์จะเป็นเหมือน10เหรียญได้นะคะการกลับมาปรับความเข้าใจกันนะคะการประนีประนอมกันเกิดขึ้นแน่นอนนะคะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงในเรื่องของความสัมพันธ์มีการปรับเปลี่ยนโยกย้ายจากคนที่อยู่ห่างไกลมีเกณฑ์ว่าจะวางแผนย้ายมาอยู่ด้วยกันหรือหาทางออกร่วมกันในเรื่องของความสัมพันธ์มันหาทางออกได้อยู่แล้วนะคะมันเป็นเรื่องของการ communication ซึ่งเดี๋ยวรอให้ดาวพุธมันย้ายเข้าสู่ราศีตุลช่วงนั้นเนี่ยจะตกลงกันได้ไม่ว่าคุณและคู่จะเผชิญปัญหาอะไรก็แล้วแต่น่าจะหาทางออกร่วมกันได้เรื่องของปัญหาที่มันยืดเยื้อมานานนะคะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนาะ ต่อไปนะคะ move on ไปที่คนที่มีคู่ที่ไม่มีประเด็นในเดือนนี้จะโดดเด่นในเรื่องของโชคลาภโชคชะตาเนี่ยมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงการปรับเปลี่ยนคือมีเรื่องของการเดินทางเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะคนที่มีคู่ไม่มีประเด็นน่าจะมีการเดินทางไปที่ไหนสักแห่งหนึ่งนะคะคือมันเกี่ยวข้องแน่นอนหลายๆคนอาจจะวางแผนไปเดินทางไปเที่ยวต่างประเทศไหมวางแผนไปเจอครอบครัวไหมนะคะวางแผนที่จะ take things serious นะคะมากขึ้นแต่ The Tower เนี่ยก็ต้องระวังนิดนึงในเรื่องของการเช่นจองตั๋วผิดจองทำอะไรผิดอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องระวังนะคะเกิดเหตุแบบไม่คาดฝันเกิดขึ้นในเรื่องของการวางแผนเรื่องของการเดินทางเช่นอยู่ดีๆรถก็พังหม้อน้ำอะไรก็แล้วแต่นะคะก็ต้องระวังเรื่องนี้นะคะในช่วงเดือนตุลาคมถ้าจะเดินทางไปไหนให้เช็คเอกสารดีๆก่อนจะจองตั๋วให้เช็ค flight ดีๆให้เช็คโรงแรมดีๆให้เช็คดีๆเลยอะค่ะเพราะว่ามันจะเกิดเหตุสุดวิสัยขึ้นมาได้นะคะระหว่างนั้นเนาะแล้วก็ไพ่นะคะ unforgettable นะคะคือมันเป็นไพ่ของการสิ่งที่เราบอกว่า ไม่ลืมเลือนหมายความว่ามันอาจจะมี energy เก่าๆวนเวียนกลับมาให้ทำให้คุณมีความรู้สึกหวนกลับไปบ้างนะคะแต่ว่ามันมาแค่ชั่วคราวนะคะลืมไปได้เลยอะไรที่มันทำให้คุณแบบว่าไม่สามารถ move forward ไปข้างหน้าได้อารมณ์เก่าๆนะมันมีโอกาสที่จะวนกลับมาเช่นเคยทะเลาะกับแฟนเรื่องนี้เราก็ดีกันแล้วนะคะไม่คุยกันแล้วไม่คุยกันเรื่องปัญหาเหล่านี้แล้วนะคะแต่อยู่ดีๆมันก็ผุดขึ้นมาใหม่ทำให้เราแบบว่าจากไม่มีประเด็นมันก็จะมีปัญหาไม่อยากจะพูดแต่ก็ไหนๆก็ไหนๆแล้วอารมณ์มันผุดขึ้นมาเราก็พูดออกไปจากการที่ว่าจะต้องไปเที่ยวกันแบบสนุกสนานกลายเป็นว่า ไม่ได้ happy อะไรอย่างเงี้ยก็ต้องระวังอารมณ์ unforgettable ค่ะคือสิ่งที่คุณและคู่พยายามที่จะฝังมันไว้ในอดีตแล้วอยู่ดีมันผุดขึ้นมาแล้วก็เนี่ย อาจจะทริปล่มแบบกระทันหันก็ได้อะก็ต้องระวังอะไรที่มันจะเกิดขึ้นแบบกระทันหันเหมือนกันนะคะสำหรับชาวลัคนามังกรราศีมังกรคือยูเรนัสขึ้นมาก็ต้องบอกแบบนี้เนาะว่ามันอาจจะเกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นนะคะประกอบกับดาวพุธถอยหลังก็อย่างที่นาราบอกแหละว่าจะทำอะไรก็เช็คดูดีๆก็แล้วกันนะคะเนาะ อันนี้ก็เป็นพลังงานภาพรวมนะคะดวงความรักประจำเดือนตุลาคมนะคะสำหรับชาวลัคนามัง เดือนตุลาคมสำหรับชาวลัคนามังกรราศีมังกรค่ะสำหรับคนที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆเพื่อเป็นกำลังใจให้นาราได้ทำคลิปแบบนี้ต่อไปนะคะเราก็จะได้ไม่พลาดคลิปที่นาราอัปเดตในเรื่องของโหราศาสตร์ตะวันตกผสมผสานกับการอ่านไพ่ทาโร่แบบนี้ให้เป็นประจำในทุกๆเดือนนะคะเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในดวงความรักประจำเดือนพฤศจิกายนนะคะวันนี้ขอบคุณค่ะและสวัสดีค่ะ